สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการนำระบบ Lockout Tagout หรือที่เรียกสั้นๆว่า LOTO ไปใช้จริงๆ ในโรงงานกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยหัวข้อคือการประยุกต์ใช้ LOTO ในโรงงานจริง เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจให้ชัดๆ เลยค่ะว่า LOTO เนี่ยมันสำคัญยังไง แล้วในหน้างานจริงๆ เนี่ยเขาปฏิบัติกันแบบไหน
ครับ LOTO ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ มันคือกระบวนการด้านความปลอดภัยนะครับ ที่เอาไว้ควบคุมพลังงานอันตราย
พลังงานอันตราย
ใช่ครับ อย่างพวกไฟฟ้า ไฮดรอลิก ลม ความร้อน หรืออะไรก็ตามที่มันขับเคลื่อนเครื่องจักรได้นะครับ คือต้องควบคุมมันไว้ตอนที่เข้าไปซ่อม หรือเข้าไปทำงานกับเครื่องจักร
อ๋อ ค่ะ
หัวใจสำคัญเลยก็คือป้องกันไม่ให้เครื่องมันทำงาน หรือว่าปล่อยพลังงานออกมาแบบที่เราไม่ได้คาดคิด ซึ่งมันอันตรายมากครับ อาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้เลย
อืม
อย่างที่เขาพูดกันบ่อยๆนะครับว่ามาตรการเนี่ยไม่ใช่แค่เขียนไว้ในคู่มือเฉยๆ แต่ต้องลงมือทำจริง ๆ ในทุกพื้นที่ทำงาน เรื่องนี้สำคัญมากครับผม
ฟังดูเป็นหลักการที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ แต่พอดูรายละเอียดแล้วเนี่ย lockout นี่มันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างชัดเจนเป็นระบบเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเอาแม่กุญแจไปคล้องคลองแล้วก็จบ
ใช่ครับ มันต้องเป็นระบบ
ลองมาไล่เรียงกันดูหน่อยไหมคะว่าจริง ๆ แล้วต้องทำอะไรบ้าง เท่าที่ดูข้อมูลมานะคะ คือต้องเริ่มตั้งแต่การแจ้งขออนุญาตทำงานก่อน
ครับ อันดับแรกเลย
แล้วก็ต้องไปตัดแยกแหล่งพลังงานจริง ๆ ที่จ่ายให้เครื่องจักรตัวนั้น
ถูกต้องครับ ต้องตัดให้ถูกจุด
จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์ล็อกเฉพาะทางอย่างแม่กุญแจส่วนตัว หรือบางทีถ้าทำงานหลายคนก็อาจจะมีอุปกรณ์คล้องให้ล็อกกุญแจได้หลาย ๆ ดอก
อืม ใช่ครับ แบบ group lockout
แล้วก็ต้องติดป้าย tag out ด้วยใช่ไหมคะ ที่บอกว่าใครล็อกอยู่ทำอะไรอยู่
ครับ ป้ายนี่สำคัญมาก บอกข้อมูลจำเป็น
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือต้องตรวจสอบให้แน่ใจจริง ๆ ว่าไม่มีพลังงานหลงเหลืออยู่แล้วก่อนที่จะเริ่มงาน
อันนี้ห้ามข้ามเด็ดขาดครับ ต้อง verify zero energy state
เหมือนอินโฟกราฟิก 5 ขั้นตอนที่เราเห็นกันบ่อยๆ เลยนะคะ แจ้งขออนุญาต ตัดพลังงาน ล็อก ติดป้าย แล้วก็ตรวจสอบ
ใช่เลยครับ ความเป็นระบบและครบถ้วนทุกขั้นตอนนี้แหละครับ ที่สำคัญมาก เพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัยของชีวิตคนทำงานโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากๆเลยครับ จากโรงงานผลิตเครื่องจักรกลที่หนึ่งแถวๆนิคมบางปู
อ๋อเหรอคะ เป็นยังไงคะ
ครับ ข้อมูลเขาระบุว่า ก่อนที่จะนำ LOTO มาใช้อย่างจริงจังเนี่ย เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้น ช่างเทคนิคคนหนึ่งถูกไฟฟ้าดูด ตอนเข้าไปซ่อมสายพานลำเลียง
โห น่ากลัวจังค่ะ
ครับ สาเหตุก็เพราะว่าคิดว่าแค่ปิดสวิตช์ก็น่าจะพอแล้ว แต่จริง ๆ ไม่ได้มีการตัดแยกพลังงานออกจากระบบให้สมบูรณ์นะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
พอโรงงานเขาตัดสินใจเอา LOTO มาปรับใช้อย่างเข้มงวดเลย ตามมาตรฐานสากลอย่าง OSHA ของอเมริกา หรือ ISO 5001 ที่เป็นมาตรฐานสากลด้านอาชีวอนามัยครับ
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์นี่น่าทึ่งมากครับ คืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับพลังงานตกค้าง หรือการที่เครื่องจักรมันทำงานเองโดยไม่คาดคิดเนี่ย ลดลงเป็นศูนย์เลยครับ100%
โห 100%เลยเหรอคะ
ครับ ภายในแค่ 6 เดือนเองนะ
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่า LOTO นี่มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ นะคะ แล้วอย่างในกรณีโรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่ระยองล่ะคะ อันนั้นข้อมูลเราก็มีเหมือนกัน เขาเอาไปใช้กับเครื่องจักรที่ดูซับซ้อนขึ้น อย่างเครื่องปั๊มไฮดรอลิกใหญ่ ๆ ตอนเปลี่ยนแม่พิมพ์ อันนี้เขาทำยังไงบ้างคะ
อ๋อ ที่โรงงานระยองนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับ เขาใช้ LOTO อย่างเข้มงวดมากๆเลย เวลาจะเปลี่ยนแม่พิมพ์เครื่องปั๊ม เพราะจุดนั้นมันอันตรายสูง ต้องมั่นใจจริง ๆ ว่าไม่มีพลังงานไฮดรอลิก หรือไฟฟ้าหลงเหลืออยู่เลย ก่อนที่จะให้คนเข้าไปทำงาน
ค่ะ
ก็คือต้องมีการตัดพลังงานทั้งสองระบบเลย แล้วก็ใช้ชุดอุปกรณ์ LOTO เนี่ยล็อกที่วาล์วกับสวิตช์ควบคุมหลักอย่างรัดกุมมากๆ
อืมทำให้เห็นภาพเลยค่ะว่าต้องปรับใช้ให้เข้ากับเครื่องจักรแต่ละแบบจริง
ใช่ครับ แต่สิ่งสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวขั้นตอนหรืออุปกรณ์อย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรด้วย
ๆ วัฒนธรรมองค์กร หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายถึงการที่ทุกคนในองค์กรนะครับ ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูง ลงไปถึงพนักงานหน้างานเลย ต้องเข้าใจถึงความสำคัญของ LOTO จริง
อ๋อ ค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตามกฎ
ๆ ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป หรือทำเพราะกลัวโดนลงโทษ ต้องมีการฝึกอบรมที่ดีมากๆ ให้เห็นเลยว่าทำไมต้องทำ ทำแล้วมันปลอดภัยกับตัวเอง กับเพื่อนร่วมงานยังไง
อืม
รวมถึงต้องมีระบบการติดตามตรวจสอบที่มันเข้มงวดด้วยครับ เช่น อาจจะใช้ checklist ตรวจสอบความถูกต้องความครบถ้วนของการทำ LOTO เป็นประจำ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพตรงนี้ได้เยอะเหมือนกันนะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นการใช้ RFID tag ติดที่แม่กุญแจเลย เพื่อระบุตัวตนคนล็อก แล้วก็บันทึกข้อมูลอัตโนมัติ หรือบางที่ก็มี mobile app สำหรับแจ้งเตือนสถานะ LOTO หรือมี LOTO Dashboard ที่แสดงภาพรวมเลยว่าเครื่องไหนกำลังล็อกอยู่บ้างทั้งโรงงานแบบ Real Time เลย
โห ทันสมัยมากเลยค่ะ
ครับ ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้มันก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความสะดวกในการจัดการได้เยอะ แล้วมันก็สอดคล้องกับข้อกำหนดใน ISO 45001 ด้วยครับ ข้อ 8.1.3 ที่เขาเน้นเรื่องกระบวนการควบคุมพลังงานที่ต้องมีการจัดการการเข้าถึงที่ชัดเจน
แสดงว่าต้องผสมผสานกันหมดเลย ทั้งเรื่องคน กระบวนการแล้วก็เทคโนโลยี เพื่อให้ระบบมันสมบูรณ์ที่สุด แล้วถ้าโรงงานเขาอยากจะวัดผลล่ะคะ ว่าระบบ LOTO ที่ทำไปเนี่ย มันได้ผลจริง ๆ หรือเปล่า เขาใช้ตัวชี้วัดหรือ KPI อะไรมาวัดกันบ้างคะ
มีหลายตัวเลยครับที่นิยมใช้กัน ก็เช่นเปอร์เซ็นต์พนักงานที่ผ่านการอบรม แล้วก็ทดสอบความเข้าใจเรื่อง LOTO แล้ว อันนี้ก็ควรจะสูงมากๆ อาจจะตั้งเป้าไว้สัก 95%ขึ้นไปเลย
ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนรู้
ใช่ครับ หรืออัตราการตรวจเจอการทำ LOTO ที่มัน ไม่สมบูรณ์ หรือไม่เป็นไปตามขั้นตอน อันนี้ก็ควรจะต่ำมากๆ ใกล้ศูนย์เลย อาจจะตั้งเป้าไม่เกิน 3%เพื่อให้รู้ว่าระบบมันมีการควบคุมและปฏิบัติตามจริงจัง
อืม
และแน่นอนครับ เป้าหมายสูงสุดที่ทุกโรงงานอยากได้ก็คือจำนวนอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับพลังงานอันตรายเนี่ยต้องเป็นศูนย์
ต้องเป็นศูนย์เท่านั้น
ครับ ตัวเลขนี้แหละครับ ที่บอกว่า LOTO มัน work จริง ๆ ในโรงงานนั้น
เข้าใจเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยว่า LOTO นี่ไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคอย่างเดียว แต่เป็นระบบที่ต้องใส่ใจในทุกมิติเลยนะคะ
ถูกต้องครับ สรุปได้เลยว่า LOTO เนี่ยเป็นเครื่องมือป้องกันอุบัติเหตุร้ายแรงที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการทำงานกับเครื่องจักรในโรงงาน
ค่ะ
ซึ่งความสำเร็จเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยการทำตามขั้นตอนที่เป็นระบบ มีความเข้าใจ แล้วก็การมีส่วนร่วมจริง ๆ ของพนักงานทุกคน การสนับสนุนอย่างจริงจังจากฝ่ายบริหาร แล้วก็อาจจะรวมถึงการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสม มาปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความน่าเชื่อถือของระบบด้วยครับ
ค่ะ มีข้อสรุปจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมา น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่า LOTO ที่ใช้อย่างจริงจัง ไม่ใช่เพียงการล็อกเครื่อง แต่คือการปลดล็อกความปลอดภัยที่ยั่งยืนในโรงงาน
โอ้โห ขมมากครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำที่แบบเออ ใช่เลย ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะว่า นอกเหนือจากเรื่องขั้นตอนกฎระเบียบหรือเทคโนโลยีที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันจะมีวิธีไหนอีกบ้างคะที่จะช่วยสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ให้มันฝังรากลึกในองค์กรจริงๆ
อืม
จนกระทั่งการทำ LOTO เนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติสามัญที่ทุกคนทำอย่างถูกต้องทุกครั้ง เหมือนเป็นสัญชาตญาณไปเลย โดยที่ไม่ต้องมีใครคอยมาบอกหรือคอยมาตรวจสอบตลอดเวลา
นั่นสินะครับ เป็นความท้าทายที่สำคัญเลย
น่าจะเป็นความท้าทายที่สำคัญมากๆสำหรับหลาย ๆ ที่เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ยินดีครับผม